ตรงนี้ครับ ทะเบียน ตั้งแต่ด่านแรกที่นักศึกษาลูกๆทุกท่านเข้ามาจนถึงด่านสุดท้ายจนสำเร็จการศึกษา อันนี้คือของปวชครับ ลูกๆเราเรียนอยู่ที่นี่สามปีสังเกตครับเลขหนึ่งถึงเลขหกที่ตัวหนังสือสีดำคือภาคเรียน นะครับหกภาคเรียนเห็นตัวผอพึ่งด้านล่างไหมครับที่ครูสุริยายโสเพิ่งพูดไปก่อนหน้านี้ต้องมีผออยู่หกตัวนะครับ ถ้าขาดผอตัวใดตัวหนึ่งครับก็ไม่จบ และเราเรียนอยู่สามปีครับแต่ละปีเห็นตัวหนังสือบนเลขสีดำไหมครับต้องลงทะเบียนเรียนฮะ ถ้าทุกเทอมหกครั้งไม่ลงทะเบียนเรียนแม้ฝึกงานก็ตามนะครับก็แสดงว่า ไม่ได้ผลการเรียนในเทอมนั้นๆทีนี้เมื่อครบหลักสูตรสามปีแล้วมาดูเงื่อนไขฝั่งสุดท้ายครับทุกท่านหนึ่งต้องผ่านกิจกรรมหกผอครับถ้าผอใดผอหนึ่งเป็นมผปุ๊บไม่จบ สองครับต้องฝึกงานผ่านซึ่งก็อยู่ในผอใดผอหนึ่งเหมือนกันในภาคเรียนใดภาคเรียนหนึ่ง เกรดเฉลี่ยต้อง สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปครูณัฐพลบอกไปแล้วใช่ไหมครับอันนี้มาสรุปอีกทีหนึ่งต้อง สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เกรดผ่านทุกตัวกิจกรรมไม่ตกเลยแต่ได้ หนึ่งจุดเก้าแปด จบไหมครับผู้ปกครองไม่จบครับงานทะเบียนจะเห็นอกเห็นใจแค่ไหนก็อนุมัติจบไม่ได้เพราะระเบียบถ้าทำปุ๊บผิดเข้าคุกครับ <laughs> ดังนั้นนี่คือความความที่เราต้องทำตามระเบียบข้อที่สี่ครับต้องสอบผ่านมาตรฐานวิชาชีพซึ่งเดี๋ยวแผนกเขาจัดสอบในช่วงชั้นปีสุดท้ายห้าครับหน่วยกิตถ้าเรียนครบหน่วยกิตก็ครบอยู่แล้วนะครับและ ทุกท่านครับเรียนได้สามปีแต่ลูกของท่านเป็นคนเรียนละเอียดอาจจะปีสี่ปีห้าปีหกยังไม่จบไม่เกินสิบสองภาคเรียนนะครับ ถ้ายังอยู่ต่อในวิทยาลัยเราให้อยู่ได้ไม่เกินสิบสองถ้าสิบสัปดาห์ที่สิบขออภัยครับภาคเรียนที่สิบสามปุ๊บประกาศพ้นสภาพทันทีลูกๆท่านก็ต้องออกจากวิทยาลัยมาเอาผลการเรียนไปเทียบโอนดังนั้น รักวิทยาลัยได้ครับแต่อย่าอยู่กับเรานานเกินหลักสูตรที่กำหนด <laughs> สามปีให้จบพอต่อไปครับ ดูตัวอย่างตรงนี้ครับนี่คือใบผลการเรียน ของปวชนะครับอันนี้คือกรณีจบครับ ทุกท่านเห็นเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งคือหน่วยกิตที่ได้เลขสองคือเกรดเฉลี่ยสะสมต้องไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ เลขสามคือสอบผ่านมาตรฐานวิชาชีพเห็นขีดเล็กๆที่กระจายอยู่ในหน้าจอไหมครับนั่นคือกิจกรรมทั้งหกตัวของปวชที่ต้องผ่านถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ปกครองของปวชนี่เกรดต้องแบบนี้เลยถึงจะจบ ไม่ดูไม่จบครับถัดไปครับ อันนี้คือไม่จบครับสังเกตเห็นแล้วครับเห็นตัวหนังสือหนึ่งไหมครับได้แปดสิบเอ็ดหน่วยไม่ครบตัวหนังสือสองครับอันนี้อาจจะผ่านแต่มันเรียนยังไม่ครบยังไม่สอบมาตรฐานเห็นตัวสีฟ้าๆไหมฮะ ขอรอศูนย์โอ้ใบเกรดไม่น่ารักเลยนะ <laughs> ซึ่งก็ต้องไปแก้แก้แบบใดครับครูณัฐพลบอกไว้แล้วอันนี้คือไม่จบต่อไปไปดูของปวสครับ ปวสหลักสูตรแค่สองปีสี่เทอมเห็นไหมครับแต่เงื่อนไขขวามือสุดท้ายเหมือนกันเลยครับกิจกรรมต้องผ่านหมดฝึกงานเกรดเฉลี่ยไม่ต่ำสอบผ่านมาตรฐานและปวสอยู่กับเราได้ก็ไม่เกิน เท่าไหร่ครับแปดภาคเรียนก็คืออย่าเกินแถมให้อีกสองปีตามหลักสูตรทบไปอีกเท่าหนึ่งมาดูผลการเรียนที่จบครับถัดไปครับนี่ครับจบ ซ้ายจบขวาไม่จบเพราะเงื่อนไขที่ผมบอกไว้ล่าสุดนะครับนี่คืองานทะเบียนทีนี้เวลาคุณพ่อคุณแม่มาติดต่องานทะเบียนนะครับนอกจากการลงทะเบียนเรียนแล้วการขอเอกสารใบรับรองไปเรียนต่อไปเบิกหรือไปขอทุนจากหน่วยงานที่คุณพ่อคุณแม่สังกัดอยู่ติดต่อที่งานทะเบียนด้านหน้าได้เลยนะครับหรือเพจงานทะเบียนและระบบ อี ดี อาร์ ส่วนมากที่มีปัญหาคือลูกๆรับเงินมาแล้วไม่มาลงทะเบียนเรียนคุณพ่อคุณแม่จะทราบได้อย่างไรก็แอปพลิเคชัน อี ดี อาร์ นะครับ